และค้ำจุนจิตใจให้กับสามารถในการประกอบกิจวัตรประจำวัน ความเสื่อมถอยต้องอาศัยญาติและครอบครัว ดูแลทำให้เป็นภาระ และมีผลกระทบต่อภาวะทุพพลภาพในผู้
การพัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ และท่านวิทยากรทุกท่านที่ให้เกียรติมาให้ความรู้ในการอบรมครั้งนี้ รวมถึงคณะผู้จัดโครงการทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเปิดการอบรมโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขออวยพรให้การอบรมในครั้งนี้จงประสบความสำเร็จและบรรลุเป้าหมาย และบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ สวัสดีครับ นะครับทาง องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับผมในฐานะนายกผู้นำ ขององค์กรนะครับก็ วันนี้เป็น ครั้งแรกครั้งที่หนึ่งของปีงบประมาณนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ขอเป็นตัวแทน ของ ท่านสมาชิกขององค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงชัยนะครับของท่าน ฝ่ายบริหารตลอดจนข้าราชการพนักงานนะครับก็ ยินดีต้อนรับคณะนักเรียนผู้สูงอายุทุกท่านนะครับเข้าสู่
ยกนะครับ นะท่านอนุชานะครับคุ้มตระกูลนะครับ ครับเลขาท่านนายกนะครับท่าน โชลิตบัวรอดประธานสภานะครับจากหมู่สมาชิกอบตจากหมู่ที่สามนะครับท่านบุญเลี้ยงกลิ่นจำปานะครับสมาชิกอบตหมู่ที่สิบห้าบ้านเกาะขาช้างนะครับท่านประจวบนะครับท่านประจวบ ท่านลืมท่านประจวบ ปั้นทองปั้นทองนะครับจากหมู่ที่สิบสองนะครับ นะครับท่านสมเกียรติเพ็งหยกนะครับท่านสมเกียรติเพ็งหยกจากหมู่เจ็ดบ้านโคกมะขวิดที่แนะนำข้ามเนื่องจากลืมพี่เกียรติไงนึกถึงว่าก่อน อ่านะครับท่านชัยโยคงคาอินนะครับสมาชิกอบตบ้านไผ่แก้วหมู่ที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับไอ้ยี่สิบยี่สิบยี่สิบท่านอ่า อ่าท่าน